เหมือนจะค่อม
ขนาดตีเองยังคว่ำ
ดูเหมือนจะค่อม
อันนี้กลองไม่ใช่มอไซค์
เออ คว่ำทำไม
ผักเยอะไปหมดเลย
ขายยังไงขายยังไง
เฮ้ยยังเอามาขายอีกเหรอ
ทำไมอะคะเนี่ยมันบอกโห
ใครจะซื้อเนี่ย
ทำไมอะ
โอ้ข้าวโพดอะไรมีแต่เม็ด
ไม่มีเนื้อไม่มีเนื้อเลย
เอาเม็ดออกเอาเม็ดออกกินกินข้างในมันก็ได้
อันนี้อย่าไปซื้อนะนะ
อะไร
อะ
โหภาระโหภาระ
ไอ้พูดกลับกันเออไม่เรียกโหพูดกลับกันมันก็เป็นภาระ
ใช่
พวงว่าจะซื้อนี่ไม่ไม่ต้องซื้อแล้ว
ทำไมอะ
ซื้อไปก็กินไม่ได้พวงเอ้ย
ทำไมอะ
ทำไมอะ
มันอยู่ในถุง
โอ้ย ตังโง่ซื้อไปเถอะ กินถุงให้หมดซะก่อนแล้วค่อยกินข้างใน
ไอ้ฉลาดไอ้ฉลาดหัวใจเท้าเนี่ยราคา
อยากได้กี่หัวบอกมาเลยหัวละเอาหัวละนะ
หัวละ
ง่ายๆละสองร้อย
โอ้ยเว้ย
ไหว
อิ้ว
ไม่ได้โหไม่ได้แห่นะ
นี่หัวละสองร้อยราคาไม่น้อยอันนี้มันแพงไป
ไม่แพง
ทำไมข้าวของก็ในยุคนี้ถ้าแพงจนหูฉี่ไม่เข้าใจ
มันแพงน่าดูแพงเสียจนหูฉี่ได้
หูฉี่
หูฉี่
มันเป็นครับโอ๊ยทำไม
จะเห็นเขาโอยไง
โอ๊ยร้องต่อเลยร้องต่อกันดิร้องต่อกันได้
ลอง
เอ้ยอันนี้ก็กำละละเก้าสิบ
โอ้ยไม่กล้าหยิบนี่มันแพงไป
ส่วนหัวใช้เท้าละหัวละสองร้อย
โอ้ย
โอ้ยทำไม
เนี่ยอันต้องต่อเขาด้วยเออช่วยกันต่อ
ส่วนหัวใช้เท้าเนี่ยหัวละสองร้อย
โอ้ยมันน้อยไปไหม
มันแพงไปหน่อยใช่กันหรือไม่
จะเพิ่มราคาซะหน่อย
มะนาวนี้ลูกเท่าไหร่จ๊ะ
ลูกเท่าไรว่าลูกเท่าไรอ้าวอาลูกเท่าไร
ลูกเท่าไร
มะนาวลูกละห้าสิบ
นั่นแหละ
อยากจะหยิบ เอาไป
โอ้ยลูกละละตั้งห้าสิบ
เอาไป
ราคาสูงลิบจะเอาไปทำไม
ไม่กล้าซื้อเลยผู้เธอเอ๋ยแล้วมันแพงจะตาย
ยุคนี้ของแพงอย่างนี้ในยุคของแพงกันอย่างนี้อ่ะ ทำไงดีเราควรทำยังไงเหมือน
โอ้ยุคนี้
เหมือน เหมือนจะค่อม
ขนาดตีเองยังคว่ำ
นี่
ดูเหมือนจะค่อมว่ะ
อันนี้กลองไม่ใช่มอไซค์
เออ
เออ
คว่ำทำไม
เอ้ยเราต้องประหยัดกันไว้ก่อน
ใช่
อ้าว
และของแพงต้องประหยัดละกันไว้ก่อนจะได้ไม่เดือดร้อนเวลาใช้จ่าย
งั้นก็ลองไปให้ชัดๆเราควรประหยัดกันอย่างไร
เออ เออ
ยับยั้งชั่งใจละกันไว้มั่งมาตลาดไม่ต้องเอาตังค์ติดตัวไป
เออ
อ้าว
เอา
เออ
พอเจอข้าวของ ที่ต้องการ
อ่ะ
สตังค์อยู่บ้านเราก็ซื้อไม่ได้
เออ
เออยังเหลือเหลือ
เพราะเราก็ซื้อไม่ได
เราก็ซื้อไม่ได้แต่
้
เออ
ถ้าเดินเดินอยู่เราหิวอาหารน่ะ
เอา
นั่นน่ะ
สตังค์อยู่บ้านแกจะหิวทำไม
เฮ้ยแล้วจะหิวทำไมเอ
กินไม่ได้เออ
อถ้าไม่ต้องหิวก็ได้
ประหยัดประหยัด
อ่ะ
ไอ้เรื่องฟืนไฟเปิดกันได้ทั้งวัน
ใช่
ไอ้เรื่องฟืนไฟไม่ค่อยประหยัดกันนี่กลางวีกลางวันก็ยังเปิดไว้
เออ
ต้องประหยัด
เอาเขา
เออ
ต้องประหยัด
ให้เปิดไฟแล้วใส่หมวกกันน็อก
ฮะ
เนี่ยเดี๋ยว
เขาให้เปิดไฟใส่หมวกกันน็อก
ไอ้นั่นมันมอเตอร์ไซค์
โยกไอ้ที่แกบอกนะมัน
เออ
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์เออรีดผ้ารีดทีละหลายตัว
อ๋อ
เวลารีดผ้ารีดทีละหลายตัว
ใช่ใช่จำไว้
ถ้ารีดทีละตัวมันจะเปลืองไฟ
เออ เวลาเปิดไฟก็เปิดให้หลายหลายดวงเวลาเปิดไฟเปิดทีละหลายหลายดวง
อ่า
ถ้าเปิดทีละดวงแล้วมันจะเปลืองไฟมันจะเปลืองไฟ
โอ้โห เอาไม่ใช่
ไม่ใช่กอง
มันคนละอย่างกัน
เอ้ามันก็เหมือนรีดผ้า
รีดผ้ารีดทีละหลายตัวไม่ใช่เปิดทีละหลายดวงมันคนละอย่าง
เออ เปิดเปิดไฟ
อ๋อไม่เหมือนรีดผ้า
ไม่เหมือน
เปิดแค่ทีละดวงเปิดหลายๆดวงมันจะเปลืองไฟ
เออ
อ๋อเปลืองไฟแล้วว่าเปลืองไฟเออเวลา
ถ้ามันจะเปลืองไฟ
ว่าเนี่ย
อ่ะ
ถ้าหากว่ากลัวเปลืองไฟ
เดี๋ยวนะไอ้ทิปร้องเมื่อกี้ตียังไงวะ
ว่างงกองแกนี่แหละ
เอา
เวลาถ้ากลัวเปลืองไฟก็ปิดไฟให้หมด
เออ
เวลาขับรถนั้นเราก็ปิดไฟ
เอ้ยถ้าปิดไฟขับรถชนนี่ว่าเดี๋ยวก็ขับไปชนกันตาย
ใช
อ๋อเหร่อ
ใช่
อากาศมาชนกันตาย
ตายใช่ยังอัดรายการใช้พิธีกรทีละคนถ้าใช้สองคนก็เปลืองงบตาย
อ่ะ
เอชา เอชา
เดี๋ยว
ชาชาชา
หน่อยแม่
หน่อยแม่
นี่ถ้ามามาสองคนเราค้านเลยนะ
ต้องต้องเข้าทีละคนเพราะ ยุคนี้ต้อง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 ประหยัดกันเข้าไว้
ประหยัดประหยัดประหยัด
บ้านผมนี่ประหยัดนะ
ประหยัดขนาดไหน
เอาต้องรู้ประหยัดไว้ก่อนมีปลาดุกอยู่ตัวนี่นะต้องตัดครึ่งนะ
อืม ตัดเพื่อ
เอาหัวขังแล้วเอาหางแกง
โอ้โยงถ้าเอาเอาหัวขังเอาหางแกเอาหัวโขโยงมันจะไหวไง
เฮ้ยว่ายได้
บ้านนี่บ้านผมเปิด
เคย
ดูดูโทรทัศน์นะ ต้องหลีตาข้างหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เอ้าเดี๋ยวเปลืองไฟ
โอ้เหมือนกันเลยยุคนี้ข้าวของมันแพง
เออ
ทุกอย่างก็แพงแล้วก็ใช้จ่ายอย่างอย่างพอเพียงประหยัดเข้าไว้ในเมื่อของแพงแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายกันเนาะคือวิธีที่หลีกเลี่ยงได้ดีที่สุดแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่ประหยัดไว้ประหยัดไว้
ใช่
ก็กินแต่พอประมาณ
เนี่ยและประหยัดอีกอย่างนะเวลามีงานเทศกาลอะไรเนี่ยไม่ต้องหาสามนะนะคะ
เอออันนั้นไม่จำเป็นต้องประหยัดนะไม่จำเป็น
แต่ว่า
เดี๋ยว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 ยุคเขาไม่หาลิเกหรอก
ตอนนี้ตาอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้
โหเรียกตาเรียกตาเรียกตาเลย
เรียกตาเลยนะ
เฮ้ยนี่ปู่ปู่เขาเรียกปู่ตาเลยอ่ะ
ปู่ปู่